ท่านผู้ชมครับสำหรับมวยคู่ที่2เป็นการพบกันระหว่างเชียงรุ้งกรณรงค์ศักดิ์กับยอดนภาลูกทัพฟ้าครับ
ผู้ที่ให้เกียรติมอบของรางวัลให้แก่ นักมวยคู่นี้ผู้ที่มอบมาลัยนะฮะคุณสุชาติสุวรรณ ทวีโชตินะครับประธานกรรมการบริษัทเจริญบาร์เดอร์จำกัดนะครับเป็นผู้มอบมาลัยและนอกจากนั้นก็ยังมีผลิตภัณฑ์ตากเมล็ดแตงโมตรา M16 น้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมแล้วก็ท็อปไลน์ไดมอนด์ชุดอะไรฮะคุณอุดเดชฮะ
ชุดนี้เป็นชุดเอ็ดดี้ผีน่ารักครับชื่อชุดว่าเอ็ดดี้ผีต้อแต้นะครับมาชื่อแปลกๆมีวางจำหน่ายตามแผงทั่วๆไปแล้วนะครับแล้วก็แว่นกันแดดโซเยอร์ไซเจอรี่มอบแว่นตากับนักชกทุกคู่ครับ
ค่ะขอเรียน ให้ทราบถึงประวัติทั้งคู่นะคะฝ่ายแดงนั่นคือเชียงรุ้งกรณรงค์ศักดิ์ชื่อจริงคือสดใสวงละครค่ะเป็นชาวอำเภอโนนสังจังหวัดอุดรธานีชกมวยมาตั้งแต่อายุ 11 ปีปัจจุบันนี้อายุ 21 ปีนะคะชกมา 74 ครั้งชนะ 52 ครั้งแพ้ 20 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและในครั้งล่าสุดนั้นเสมอกับยอดนภาลูกทัพฟ้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะ ฝ่ายน้ำเงินนั่นคือยอดนภาลูกทัพฟ้านะคะชื่อจริงคือสวาทหมัดลาเตะเป็นชาวอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะชกมวยมาตั้งแต่อายุ 13 ปีปัจจุบันนี้อายุ 19 ปีชกมาก็ 69 ครั้งชนะ 51 ครั้งแพ้ 16 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและในครั้งล่าสุดนั้นก็เสมอกับเชียงรุ้งกรณรงค์ศักดิ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะ
สำหรับนักชกที่ชกดุเดือดในวันนี้นะครับสยามพาราเดียมผับเยื้องเดอะมอลล์บางแคมอบรางวัลพิเศษ 5,000 บาทคนละนะครับพร้อมบัตรรับประทานอาหารอีกคนละ 2,000 บาทครับ
กับผู้ที่ถอดมงคลให้แก่ ยอดนภานั้นคือนาวาอากาศเอก สุรศักดิ์มั่นแดงครับซึ่งก็เป็นหัวหน้าคณะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนกแลประยุทธ์สายคำครับ จากหนังสือพิมพ์เดลินิวประชาสัมพันธ์ของดาราวิลล่าคาเฟ่ ก็ไปสืบเสาะข้อมูลมาวันนี้ครับ ฝ่ายแดงนั้นเชียงรุ้งชกที่อ้อมน้อยบ่อยครับท่านเห็นบ่อยนะครับ ก่อนขึ้นชกนั้นนกแลไปสืบทราบมาบอกว่าซ้อมมาดี ซ้อมอยู่ที่บ่อไร่ แล้วก็ชก กันครั้งก่อนนั้นก็คิดว่าชนะนะฮะ แล้วก็ซ้อมมา ดีนะครับแล้วก็ซ้อมกับมวยรุ่นพี่ด้วยโดยมีศักดิ์มงคลสิทธิ์ชูโชคนะครับดูแลอย่างใกล้ชิดทีเดียว ส่วนน้ำเงินนั้นยอดนภาลูกทัพฟ้านั้นวันนี้ คงไม่ต้องสงสัยอะไรนะครับก็ต้องชนะแน่นอนทีเดียว แล้วก็คิดว่า ความกังขาต่างๆนั้นวันนี้คงจะได้ทราบกัน ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของนกแลประยุทธ์สายคำครับ ทั้งคู่นี้เคยเสมอกันมาแล้วนะครับครั้งสุดท้ายนี่เชียงรุ้ง ก.ณรงค์ศักดิ์นั้นเสมอกับยอดนภาลูกทัพฟ้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย วันนี้คงทราบนะครับว่าจะเป็นยังไง บางคนก็มั่นใจว่าคราวที่แล้วน่าจะชนะอย่างเชียงรุ้งนั้นบอกว่าน่าจะชนะ ยอดนภาก็บอกก็น่าจะชนะเหมือนกันแต่วันนี้ คงจะได้ทราบกันนะครับว่าใครจะได้รับการชูมืออย่างแน่นอน ดูรูปร่างแล้ว ยอดนภาจะสูงกว่าครับ เข้าตำราทีเดียวครับสูงยาวไม่ทราบข่าวดีหรือเปล่าครับ เชียงรุ้งตีเข่าขวาไปทีหนึ่ง ต่อยขวายันไว้แล้วก็เตะตัด ที่บริเวณหน้าพับ ถีบขวายันไว้อีก พูดถึงกระดูกนั้นเชียงรุ้ง74 ครั้งครับ ทางด้านของยอดนภานั้น69ถ้าพูดถึงอายุ ยอดนภาอ่อนกว่าครับอายุ19 ปี เชียงรุ้ง21ครับ ยังจดจดจ้องจ้องดูชั้นดูเชิงกันอยู่คู่นี้เคยชกมาแล้ว แล้วก็ออกเสมอด้วยนะครับ ถีบขวายันไว้อีก เชียงรุ้งเจอแข้งซ้ายของยอดนภาเข้าไปทีหนึ่ง ถีบยันไว้อีกยอดนภาออกแข้งขวาไปเจอ หมัดซ้ายเขาที่ท้ายทอย ยังโดนไม่จังเท่าไหร่นะครับ เชียงรุ้งเตะขวาไป ถีบขวายันไว้อีก ไม่ให้ยอดนภา ออกอาวุธให้ถนัดนะครับมีลูกถีบ เป็นอาวุธที่ถนัดทีเดียวหมดยกที่หนึ่ง
ท่านผู้ชมครับ วันพรุ่งนี้ทางสถาบันราชภัฏบ้านเบ็ดเจ้าพระยาครับขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมวางพวงมาลาสักการะอนุสาวรีย์สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคนะครับเพื่อรำลึกถึงพระคุณของท่านและร่วมฉลอง100 ปีของสถาบันราชภัฏบ้านเบ็ดเจ้าพระยาครับ
มาดูยกสองครับ ฝ่ายแดงนั้นคือเชียงรุ้ง ก.ณรงค์ศักดิ์น้ำเงินนั้นยอดนภาลูกทัพฟ้าครับออกแข้งซ้ายไปทีหนึ่ง ยอดนภานั้นกาดสูงทีเดียวครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วแล้วก็เสมอกันครับ วันนี้คงได้ทราบนะครับว่าใครจะได้รับการชูมือ ออกแข้งซ้ายไปทีหนึ่งยอดนภา พยายามจะดักด้วยเข่าซ้ายนะครับโดนโต้มาด้วยหมัดซ้ายของเชียงรุ้งต่อยขวาไปที่หน้าอกเลย ยอดนภาก็ ออกซ้ายสกัดการบุกของ เชียงรุ้งเชียงรุ้งออกขวายอดนภาออกซ้ายแล้วก็ปล่อยมาซ้ายก็ที่ใบหน้าของยอดนภาเตะซ้ายไปอีกทีหนึ่งยอดนภาจับขาแล้วทุ่มแล้วตีเข่าขวาไปที่ท้องของเชียงรุ้ง ฟันศอกขวาก็ที่ใบหน้าของยอดนภา ถ้าแตกนี่เอตสินจ่ายนะครับเข็มละ500ออกแข้งซ้ายไปทีหนึ่ง ถีบยันไว้อีกนะครับ เชียงรุ้ง เอาหมัดขวานำไปแล้วก็ออกแข้งซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ถีบซ้ายยันไว้อีก ยอดนภาก็เก่งหมัดซ้ายไว้แน่นทีเดียว โดนฟันศอกขวาก็ที่บริเวณกกหูก็อีกทีหนึ่ง ฟันศอกขวาไปอีกทีหนึ่งยอดนภาฟันกลับมาเหมือนกัน ออกแข้งซ้ายไปอีกทีหนึ่งยอดนภาแล้วก็โดนโต้ด้วยแข้งซ้ายแม่โดนสวนหมัดกันครับมีหมัดบวกครับ เชียงรุ้งหันมาชกแล้วหันมาออกหมัด ยอดนภาต่อยซ้ายโดนโต้ด้วยหมัดซ้ายขวาที่ใบหน้าแล้วก็โยนเข่าซ้ายก็ที่ท้องของ เชียงรุ้งเชียงรุ้งฟันศอกขวาไปอีกทีหนึ่งยอดนภาฟันศอกซ้ายเข่าซ้ายก็ที่ท้องของเชียงรุ้งครับ หยุดเหมือนกันครับเชียงรุ้งต่อยขวาโดนแข้งซ้ายต่อยซ้ายไปที่ใบหน้าโอ้โหยอดนภาโดนศอกขวาก็ที่ใบหน้า 2-3 ครั้งแล้ว ยอดนภา ออกแข้งซ้ายมาอีกแล้วเจอหมัดซ้ายที่ใบหน้าของ เชียงรุ้งนั้นดักด้วยหมัดนะครับ ยอดนภาเตะซ้ายไป ยอดนภาเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่ง เตะซ้ายไปอีกทีหนึ่งมาเชียงรุ้งโต้เหมือนกันครับ ยอดนภาหันมาเล่นลำตัวแล้วครับต่อยทั้งซ้ายทั้งขวาที่ใบหน้าของเชียงรุ้งทีเดียว ฟันศอกขวาไปอีกแล้ว ยอดนภานี่ไม่กลัวเลยครับ หมดยกที่สอง
ท่านผู้ชมครับขอเชิญร่วมงานพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษคุณพ่อยนต์ศรีพึ่งบิดาของท่านกำนันแสงเฉลียวศรีพึ่งวัดนครชื่นชุมถนนพุทธมณฑลสาย 4 ตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมวันนี้นะครับเวลา 16 นาฬิกาครับ ขอเชิญศิษย์เก่าช่างวิทยุและอิเล็กทรอนิกส์วิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพทุกรุ่นร่วมงาน 43 ปีราตรีม่วงขาววันที่ 20 วันเสาร์หน้านะครับ 18 นาฬิกาที่บริเวณสนามฟุตบอลวิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพนะครับ และคืนนี้ต้องการที่จะพักผ่อนเชิญที่ทานทิพย์คาเฟ่สามแยกไฟฉายฝั่งธนพบนักร้องสาวสวยที่สันแล้วนะครับ100 กว่าชีวิตพร้อมอาหารอร่อยสะอาดเป็นเลิศบริการเยี่ยมมีโชว์ตลกทุกคืนครับ
ครับท่าน ผู้ชมครับมาชมยกที่3ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เริ่มสนุกแล้วครับทางด้านของเชียงรุ้งนั้น ฟันศอกขวาเข้าที่ใบหน้าของยอดนภาไป หลายครั้งทีเดียวนะครับยอดนภาก็ไม่กลัวนะครับฟันศอกกลับด้วยนะครับนี่นะครับ ตั้งศอกซ้าย เพื่อสกัดการบุกของเชียงรุ้งครับ เชียงรุ้งต่อยขวาไปอีกทีหนึ่งยอดนภาต่อยซ้ายแล้วเข่าซ้ายที่ท้อง ยอดนภานั้นดักเข่าซ้ายได้ดีนะครับ ตีเข่าซ้ายไปทีหนึ่งยอดนภา ตีเข่าขวาไปอีกทีหนึ่ง เชียงรุ้งตีขวามาเหมือนกันยอดนภาเตะซ้าย ยอดนภา ครึ่งแข้งครึ่งเข่าทีเดียวครับ เชียงรุ้งเจอเข่าซ้ายเข้าไปทีหนึ่ง ยอดนภารอจังหวะอยู่นะครับ ถ้าได้ทีแล้วก็ เข่างามๆได้หลายทีแล้วก็ขยี้ศอกซ้ายก็ที่ใบหน้าของเชียงรุ้ง เข่าซ้ายไปทีหนึ่ง ทั้งคู่ต่างเบียดในกันอยู่นะครับแล้วก็แลกศอกด้วย เชียงรุ้งย้อนเข่าโดน เข่าซ้ายของยอดนภาเข้าไป ฟันศอกซ้ายที่ใบหน้าของเชียงรุ้งทีต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง โดนซ้ายไปอีกแล้ว เชียงรุ้งพยายามจะแก้นะครับ ยอดนภานั้นเข่าใช้ได้ครับ เชียงรุ้งฟันศอกขวาเข้าที่โอ้ยโดนลูกติดตามไปด้วยนะครับ ลูกนี้ติดพันไว้นะครับ กรรมการไม่นับนะครับมาอัปคัดซ้ายเข้าที่ใบหน้าเชียงรุ้ง เตะซ้ายไปอีกทีหนึ่งเชียงรุ้งโยน ยอดนภาชักจะออกอาการแล้วครับ มาโดนไปเต็มๆทีเดียวครับแต่ไม่ทันนับครับตีเข่าขวากันไว้ประคองตัวนะครับ เชียงรุ้งสอยซ้ายก็ที่ใบหน้าของยอดนภา ต้องผวาเข้าก่อนแล้วครับ แลกกันมาตอนนี้ยอดนภาออกแข้งซ้ายไปตีเข่าซ้ายไปทีหนึ่ง ฟื้นแล้วครับ ตีเข่าซ้ายไปทีหนึ่ง ตีเข่าขวาไปทีหนึ่ง โอ้โหตอนนี้ แลกเข่ากันอุตลุดทีเดียวครับ หมดยกครับ
ท่านผู้ชมเราชมไฮไลท์ของยกที่ 3 ที่ผ่านมานะครับ ว่าทางด้านของมุมน้ำเงินถูกไปยังไงนี่ครับ
เนี่ยคุณดุลเดชครับโดน ศอกขวาเข้าไปครับ นี่แหละครับมาอีกทีนึงนะครับเนี่ย
เฉียดปลายคางไปนิดเดียวครับ
ครับ
ผมมีศึกวันยอดประเด็จนะครับวันพุธ 24 มกราคมที่สนามมวยอดิศร เรืออากาศเอกประวิตรสุนิจิตกับออสกุมารนนท์ครับโดยเชนเมืองชนชุนเกียรติเพชรกิ่งทองพระบาทและสมศักดิ์ละมาดผู้นำรายการพรชัยลูกลังจนวนพบนพฤทธิ์เกียรตินพดลครับ ก็สมภพพลาซ่านั้นอย่าลืมนะครับทุกวันอาทิตย์จะมีการประกวดทั้งร้องเพลงและมีเพลงลูกทุ่งด้วยนะครับ สำหรับสมภพพลาซ่านั้นอยู่กิโลเมตรที่ 27 ติดถนนเพชรเกษมตำบลอ้อมใหญ่สามพรานนครปฐมครับ
ครับมาดูยกที่4ครับ ยอดนภาเตะซ้ายไปอีกทีหนึ่งถีบไป แล้วก็โยนเข่าซ้ายไป2ดอกทีเดียวครับ ต่อยซ้ายเข้าที่ไปได้ของเชียงรุ้งเตะซ้ายไปอีกทีหนึ่ง เชียงรุ้งก็ตีโต้ต่อมาเหมือนกัน ยอดนภาอัดเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ต่างฝ่ายต่างเบียดในกันแล้วครับแลกเข่าคนละทีสองที เมื่อปลายยกที่แล้วนั้นปรากฏว่าทางด้านของ ยอดนภานั้นเจอศอกขวาเข้าที่บริเวณใบหน้าครับ ถึงกับทรุดทีเดียวครับแต่ไม่ทันนับครับ ยอดนภาตีเข่าขวาไปอีกทีหนึ่งตีเข่าขวาไปอีกทีหนึ่ง เชียงรุ้งก็พยายามจะตีแต่ไม่ถนัดแล้วครับ เชียงรุ้งเดินจี้เข้าไปอีกเหมือนกันครับ ยอดนภาออกแข้งซ้ายไปอีกเชียงรุ้งออกแข้งซ้ายเหมือนกัน เสียหลักล้มลงไปลุกขึ้นมาใหม่ ถีบยันไว้อีกครับ เชียงรุ้งเตะขวายอดนภาโต้ด้วยซ้ายเตะซ้ายไปอีกทีหนึ่งเชียงรุ้งจับ มาแล้วโต้ด้วยซ้ายด้วยนะครับต่างฝ่ายต่าง มีแข้งซ้ายที่หนักหน่วงทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดนภาก็ดีหรือเชียงรุ้งก็ดี เชียงรุ้งยังเดินจี้เข้ามาเหมือนเดิมครับ เชียงรุ้งต่อยที่ท้องของยอดนภาเตะขวาไปทีหนึ่ง ยอดนภาเตะซ้ายเข่าซ้ายไปทีหนึ่ง ยอดนภาจับตีเข่าซ้ายไปทีตีเข่าซ้ายไปทีหนึ่งเชียงรุ้งโต้เหมือนกันครับ เชียงรุ้งออกแข้งขวามา ยอดนภาโยนเข่าซ้าย พยายามจะโยนเข่านะครับแต่ว่าติด เชียงรุ้งนั้นถีบยันไว้ หมดยกที่สี่ครับ
ท่านผู้ชมครับความมันนั้นต้องติดตามอีกยกหนึ่งนะครับขอเชิญชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ชมฟรีครับที่ศูนย์การค้าเดอะแกรนด์ 2000 บางแคนะครับวันพรุ่งนี้ 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา แล้วก็สำหรับ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยกรุงเทพและบริษัทสยามคูโบต้าอุตสาหกรรมจำกัดขอเชิญชมฟรีเหมือนกันงานประกาศประกวดหมอลำแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศครับที่หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยอาทิตย์ 21 มกราคมบ่ายโมงถึงทุ่มหนึ่งครับ
มาชมยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับฝ่ายแดงนั่นคือเชียงรุ้ง ก.ณรงค์ศักดิ์น้ำเงินยอดนภาลูกทัพฟ้านะครับทั้งคู่เคยเสมอกันมาแล้วครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับ ต่างฝ่ายต่างเบียดในครับตอนนี้ ยอดนภานั้นพยายามจะใช้เข่าให้เป็นประโยชน์แล้วครับ ออกแข้งซ้ายมาอีกทีหนึ่งเชียงรุ้งต่อยขวาเข้าไป ยอดนภาโยนเข่าซ้ายไปสองดอก เชียงรุ้งโต้มาเหมือนกันโต้มาสองดอกเหมือนกัน ยอดนภาต่อยซ้ายต่อยซ้ายไปทีหนึ่งเตะซ้ายไปทีหนึ่ง โอ้โหมีทั้งหมัดมีทั้งแข้งนะครับ โยนเข่าซ้ายไปทีหนึ่งเชียงรุ้งก็ต่อยขวาก็ที่ท้องเลย ฟันศอกไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็เตะขวาตามมาต่อยขวาก็ที่ท้องโดนสกัดด้วย เข่าซ้ายดักไว้ฟันศอกขวาก็ที่ใบหน้าของยอดนภาอีกทีหนึ่ง แลกกันแล้วครับ แลกแข้งกันเลย ยกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะได้ทราบนะครับว่าใครจะได้รับการชูมือ ฟันศอกขวาเข้าที่ใบหน้าของยอดนภาและยอดนภาก็เอาเข่าซ้ายดักไว้ เชียงรุ้งเดินยอดนภาเอาเข่าซ้ายดัก เอาเข่าซ้ายดักไว้อีกแล้ว เชียงรุ้ง หันมาเล่นหมัดแล้วครับต่อยขวาก็ที่ใบหน้า เตะขวาไปอีกทีหนึ่งโดนต่อยซ้ายโต้มา กรรมการวิทูลภายนันแยกออกมาครับปีกองเชิดแล้วช่วงสุดท้าย ของยกสุดท้ายในคู่ที่2ครับ ทั้งคู่ก็สู้กันมาตั้งแต่ยกแรกจนกระทั่งถึงยกสุดท้ายครับ ต่อยขวาก็ไปอีกทีหนึ่ง มาล้อหลอกเลยครับทางด้านของยอดนภาเต้น footwork ออกมาทีเดียว โยนเข่าซ้ายเข้าที่ท้อง มาโชว์ลีลาเลยครับ เชียงรุ้งนั้นโชว์ลีลาเลย จับไม้จับมือกันหน่อยนะครับหลังจากที่ ชกกันมา5 ยกเต็มๆหมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวกรรมการวิทูลภัยอนันต์รับใบให้คะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่านครับ ครับฝ่ายน้ำเงินครับยอดนภาลูกทัพฟ้าเป็นฝ่ายชนะคะแนนเชียงรุ้งกรณรงค์ศักดิ์ไปครับเมื่อชกกันครบ5 ยกแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG